บทที่ส4บส่ทสวดพระหุงมหากาพระหุงสหัสสมาพินิตมิตรสาวุธ,ธานตังคิริเมกลังอุทิตโคระสะเสนมาลังทานาทิธรรมวิตินาชิต,ตวามุนินโทตันเตชะสา,พว,าพวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามพิยุตชะตะสัมภะลันติงโคลัมปานาละวกะมะัคะมะทารยะยักษขัง ขันตีสุทันตะวัตินาชิตวามุนินโทตันตีชาสาพวันตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคะชาวลังอาทิตมันตะภูตังทาวกิจะกะมะสาสนีวสุทาลุตันตังเมธำพุสกวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวันตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขันขะมะติหัตถะสุทาลุนันตังทาวติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันติชาสาภวันตุเตชยมังคลานิกันวานะกัถะมุทะลังอิวาคันพินียาจิตจายะทุกธะวะจนะนังชนากายะมัดเย สัตตนะโสมะวิตินาชิตวามุนินโทตันติชาสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมานางอติอัฏฐภูตังปัญญาปทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชะคังวิพุทังมะหิทิงปุเตนะเทระพุชะเคนะทมาปัยันโตอิทูปะเทสะวิธินาทิตวามุนินโทตันเติชาสาภวันตุเตชยมังคะลานิทุกขาหะทิพุชะเคนะสุทันทังสุพัมมังวิสุธิสุติมิธิภะกาพินาทัง ยานาคะเนนะวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชะยะมังคละอัฏฐคาถา,าโยวาจานโนทีนะทินสาลเตมตันทีหิวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวาณิโมฆะสุขังอธิฆะเมยะนะโรสปันโย มหาการุนิโกนาถูหิตายะสัปะปานินังปุเรวาปาละมีสัพพาสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะหเตโหตุเตชะยามังขลัง ชยันโตโพธิยาโมเรศยานังนันทิวัตตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันสุสะชายะมังคาเลอปราชิตะปักลังเกเสเสปถาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัมปตโตปะโมทติ สุนางขันตังสุมังขลังสุปะพาตังสุหุทิติตังสุขะโนสุมุหุโตจะสุยิถังพัมมะจาริสุปะทักขีนางกายะกัมมังวาจากัมมังปะทักขีนางปะทักขีนางมะโนกัมมังปณีทีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกันวานะละพัตตเถปะทักขีเน พวันท en, ุส exactly. ัพพมังคลังล <Mo> ักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสติพวันทุเตพวันทุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสถาโสติพวันทุเตพวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสถาโสติพวันทุเต บทที่15ปฏิธานะคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูปเปคเลโพธิคเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะพระวันทุปุชิตาโสถิงกะโลเตทะวิหารมัทะเลเทลาจะมัด ฉาณวกาจะพิกขโวาสาลามิกาธานปฏิอุปสัสก,กาคาเมจะเทสานิขมาจะอิสาลาสัปานภูตาสุขิตาพระวันทุเตจะลาูุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธรรมะวะลังปฏิจะเตสัเพปิทุกขังสะกะโลตุสังฆะยังทาตุจิลังสตังธรมโมธรรมันทะลาจะปุขะลาสังโคโหตุสมังโควะอัธยายะยะจะหิตายะจะอัมเหลักขะตุสมมัตธัมโมสังเปปิธรรมะจาริโน อุตติงสัมภาปุเนยามะธรรมีมอริยะปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัตสตุอุทิภาวะยะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาสะอัด ละชังนิจังลักขันตุปุตะกังเอวังธรรมมีนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาบทที่16เทวตาอุดอยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยับปัตตาจะนิพยา โสกัปปต,ตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัเหเหิสัพพตังปุยะสัมปทงังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัปติสิทธิยาทานังทันทะทะทันตุสันทะยาสีลังลักขันตุสัพพาทา ภาวะนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตาบทที่17สุมังคะละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสธิโหตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะ โสธิโหตุนิลันตะลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธิโหตุนิลันตะลังสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกาในาจะยังพลังอลหังตาในาจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพ íamos, พุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานายจะยังพลังอลหังตานายจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานายจะยังพลังอลหังตานายจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกนายจะยังพลังอลหังตานายจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพสู สัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานัยจะ e ยังพลังอลหังตาในจะเชชีะลักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระัปัตตาปัจเจกานัยจะยังพลังอลหังตาในจะเตชีะลักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานัยจะยังพลังอลหังตาในจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานัจะยังพลังอลหังตาในจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจเจกานัยจะยังพลังอลหังตาในจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพสู ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปรลิตตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้า,ขาพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอดมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุก ใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรภพ,พิพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขะพระเทิน